คลิปนี้จะพามากินเมนูฮิตจากร้านขนมเจ้าดัง ต้นตำรับเค้กฝอยทองกาญจนบุรี ไม่ว่าจะเป็นชิโอปัง มัฟฟิน ขนมปังมันม่วง อบกันสดๆ ใหม่ๆ กันวันต่อวัน ใครที่ชอบทานกดเซฟคลิปไว้ได้เลย แล้วพุ่งตัวไปกันที่ร้านสีฟ้าเบเกอรี่ค่ะ เมนูแรกเนี่ยได้ยินคนป้ายยามาเยอะมาก เป็นเมนูยอดฮิตอย่างชิโอปัง หรือขนมปังเกลือ ที่นี่จะมีถึง 5 รสชาติให้เลือกกันเลยค่ะ มี original เนยถั่วแดง เนยกระเทียมชีส สตรอเบอรี่ครีมชีส และคาโบนาร่า ตัวแป้งจะมีความนุ่มหนึบอร่อย แบบ original ชิ้นละ 19 บาท และแบบมีไส้ชิ้นละ 39 บาทค่ะ และอีกหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำเป็นเมนูมัฟฟิน ราคาชิ้นละ 35 บาทเท่านั้นค่ะ ตอนนี้มีให้เลือกกันถึง 7 รสชาติ มีทั้งรสช็อกโกแลต วานิลาช็อกชิพ บลูเบอร์รี่ รสส้ม ไส้ล่าสุดเป็นราสเบอร์รี่ แอปเปิลชินนามอน และบานาน่าชีส ตัวแป้งจะมีความหอมนุ่ม ยิ่งตัวมัฟฟินช็อกโกแลตเนี่ยเด็ดมาก แนะนำต้องลองค่ะ และอันนี้เป็นขนมปังมันม่วง หรือสวีทโปเตโต้ ซึ่งที่ร้านเขาจะใช้มันหวานจากเกษตรกรไทยล้วนๆ ตัวแป้งด้านนอกจะมีความนุ่มหนึบหนับ ส่วนไส้ด้านในจะมีความหวานกำลังดี เคี้ยวเพลินอร่อย ราคาชิ้นละ 27 บาท แนะนำต้องลองกันค่ะ จริงๆ แล้วเมนูในร้านสีฟ้าเบเกอรี่เนี่ยต้องบอกว่ามีเยอะมากๆ ค่ะ เดินเข้ามาแล้วต้องได้ติดมือกลับไปไม่ต่ำกว่า 3-4 อย่างแน่นอนค่ะ เพราะเป็นเบเกอรี่ที่ราคาน่ารัก อบสดใหม่กันทุกวัน พี่ๆ พนักงานก็บริการดี แถมมีหลายสาขา ใกล้สาขาไหนแวะไปสาขานั้นได้เลย นึกถึงขนมปังต้องสีฟ้าเบเกอรี่ค่ะ